ตัวหมูเท่านี่เป็นตัวสร้างชื่อให้แม่เสลียง
เท่า อืม
ทุกคนจะรู้จักไก่พม่าเสลียงเพราะว่าหมูเท่านี่แหละเพราะว่าเป็นหงอนหมู
อืม
ตัวนี้จะเป็นไก่ที่ว่าตีได้ทั้งไทยทั้งพม่า
อืม
โครงสร้างก็ก็ถือว่าดีครับอยู่กลางๆน้ำหนักชนก็
ไม่ ไม่เกินสองห้าหรือเปล่า
อ่าอยู่ประมาณสองห้าสองหกอ่าสองห้าสองหก
อืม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 ใหญ่มาหน่อย
ตัวนี้เป็นไก่ที่ว่าออกแข้งแน่นแรงกระแทกอ่ากระแทกซอกนี่แรงๆ
แม่นเนาะ อ๋อ ยิงซอกก่อนพม่าพม่าโบราณเนาะ
อ่ายิงซอก พม่า
ยิงหน้าอกก่อน
พม่ายุคนั้นจะเป็นกระแทกซอกหมดยึดตัวคู่ต่อสู้ก่อนบางตัวนี่
อืม อ๋อ ตีให้ตัวแข็งนะครับ
ตีให้ปีหักเลย
อืม ปีกหักเลย <laughs> ตีคู่ต่อสู้ปีกหัก
ไอ้มุมเนี่ยปีกหักครับ เคย อ่า
ไอ้ยะ
คือ
ตีหัวปีกเนาะ
อ่าหัวปีกดุมปีกแล้วก็ปลายปีกนี่หักหมด
โอ้ ปลายปีกจะหักหมดเลย
อ่า
คู่ต่อสู้บินไม่ขึ้นนะครับ
ตัวนี้คือตัวตัวหมูตัวหมูเนี่ยคือ
อืมอืมอืม อืมอืม
สามารถโชนไทยได้
ไอ้ยะ
เมื่อก่อนนี่ใช้สายหมูสายเดียวนี่แหละที่โชนกับปากก๋อย
อืม ปากก๋อยเลย เป็นคู่คู่กัดกันเนาะ
อ่าต่อกรกับปากก๋อย
เป็นคู่กัดกับไก่เราปากก๋อยนะครับ
ใช่
อืมอืม
ชนได้ทั้งก๋อยทั้งแม่
อ๋อครับ
เพราะว่าเจ้าหมูนี่ชนะก๋อยมาตลอด
อ๋อช่างสร้างชื่อให้แม่เสลียงเรานะครับอ่าหุบเท่าฟาร์มเราตอนนี้เชื้อสายเขามีไหม
ใช่ อืม ตัวนี้ก็เหลือเหลือเหลือสืบทอดมาเนี่ยก็เหลือไม่ไม่กี่ตัวละทั้ง
อ่าถาม เป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะอ๋อครับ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 
ทั้งตัวผู้และตัวเมียเนาะอ่า หลังจากนั้นอ่ะเราก็เอาหมูเท่าเนี่ยมาใส่กับหมูดำ
ครับ อืม
อ่าที่ว่าหมูดำเนี่ยอ่านี่แหละก็เป็นสายหมู
มิกกันผสมกัน อืม
ยุคแรกกับยุคใหม่เนี่ยมาใส่กัน
อืมใส่กัน